ฉันรักดอกไม้ไฟและฉันต้องการมันตอนนี้ แสดงดอกไม้ไฟที่ฉันชอบที่สุด
โอ้โห ตายหมดเลย ใครโหวตออกวะ ไม่ได้เป็นฆาตกรค่ะ